ขวัญใจสายลุยแต่งซิ่งกับ Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 ขับเคลื่อน 4 ล้อ จัดหนักจัดเต็มในส่วนของล้อลายลูกโม่ยางแม็กซิสมาพร้อมบันไดข้าง มาพร้อมกันชนหลังแบบลากจูงแต่งออฟโรด ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้จองแค่ 999 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องแป๊บก็พารถนะคะดีๆมานำเสนอคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะห้ามพลาดเลยนะคะต้องรอติดตามชมกันเลยนะคะบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะสวยงามแต่งซิ่งพร้อมวิ่งแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นขวัญใจ Isuzu D-Max สายซิ่งคันนี้นะคะเดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมรอบๆคันเลยนะคะว่าสวยงามแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมาชมในส่วนของสภาพด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะคะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าตัว 4 wheel นะคะคันนี้จะมาในส่วนของปี 2018 นะคะกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นในส่วนแบบนี้เลยนะคะจะเป็นสีเทาดำด้านนะคะนี่เลยนะคะแล้วก็ตัดกับสีตัวรถนะคะซึ่งเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมๆนะคะจากโรงงานนะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับไฟหน้านะคะหลอดไฟแบบฮาโลเจนด้านหน้านะคะแล้วก็มาดูในส่วนของสภาพด้านข้างกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้มาในส่วนของล้อนะคะล้อของเรานะคะแต่งสวยงามแต่งออฟโรดนะคะพร้อมซิ่งพร้อมวิ่งพร้อมลุยแน่นอนนะคะเป็นในส่วนของแม็กนะคะเป็นแม็กลายลูกโม่นะคะและที่สำคัญคันนี้ก็ได้ล้อในส่วนของยางแม็กซีดนะคะ700นะคะคันนี้นะคะได้ปีใหม่เลยนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ปี 2021 เลยนะคะนี่เลยนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะตัวนี้ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวแก้มข้างนะคะด้านข้าง คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะแล้วที่สำคัญบอกได้เลยว่าคันนี้เราปรุงแต่งมานะคะในส่วนของนี่เลยนะคะบันไดข้างนะคะเป็น 4x4 นะคะออฟโรดนะคะพร้อมแต่งเพื่อความสวยงามคุณลูกค้าไม่ต้องไปใส่เพิ่มเราแต่งมาให้สวยๆหล่อๆให้แล้วนะคะตัวรถด้านข้างสภาพด้านข้างนะคะก็เป็นสีตัวรถนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะนี่เลยนะคะมีในส่วนของอาร์คนะคะให้เห็นแบบเด่นชัดเลยนะคะสีตัวรถของเรานะคะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราพามาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะบอกได้เลยด้านหลังก็ไม่น้อยหน้าแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังนะคะฝากระโปรงด้านหลังเดิมๆจากโรงงานนะคะมีสติกเกอร์มาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะและที่สำคัญตัวนี้เราเสริมมาในส่วนของกันชนหลังนะคะแบบแต่งออฟโรดนะคะสามารถลากจูงได้ด้วยนะคะใช้งานได้ง่ายนะคะสวยๆหล่อๆนะคะแต่งมา แต่งองค์ทรงเครื่องมาให้ครบครันแบบนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของแม็กไลเนอร์เราก็ใส่มาให้นะคะ คันนี้บอกได้เลยใครที่อยากจะได้รถนะคะทำงานนะคะ วิ่งเข้าสวนนะคะ พร้อมลุยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้พร้อมแน่นอนเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่ามัวรอช้าเลยนะคะ รีบจัดรีบจองรีบมาให้ไวเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะคะ บอกได้เลยว่าช่วงล่างของเรานะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มีในส่วนของโช้คสีขาวให้เห็นเลยนะคะ ในส่วนของแหนบก็มีมาให้ครบช่วงล่างถือว่าสวยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เราก็มีในส่วนของล้อสแปร์นะคะ ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ก็ยังคงสภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยนะคะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเรานะคะ ก็สามารถนะคะใช้งานได้ง่ายนะคะ ถึงจะเป็นรถตัวสูงนะคะ 4x4 แต่เราก็สามารถขึ้นได้ง่าย ๆเลยนะคะ หรือใครที่เป็นผู้หญิงนะคะ ชอบใส่ส้นสูงแบบนี้นะคะก็ขับรถได้อย่างสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวแป๊บจะพามานะคะสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะคะสำหรับคันนี้เราจะแต่งซิ่งมาให้นะคะ บอกได้เลยว่าเครื่องแรงมากๆเลยนะคะสำหรับสายซิ่งนะคะ ไม่ควรพลาดแน่นอนนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโทนสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับสีตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะเขาออกแบบมาแบบโทนเข้มนะคะ แล้วก็ที่ตรงนี้นะคะ แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับกระจกจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ มีในส่วนของเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเกจวัด boost นะคะเทอร์โบนะให้พร้อมเลยนะคะสำหรับสายซิ่งสายลุยของเรานะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ คุณไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ ใช้งานได้น้อยมากๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นปี 2018 เลขไมล์อยู่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ แค่ 43,719 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีในส่วนของ SRS Airbag คู่หน้าให้ด้วยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของสีดำนะคะ มีในส่วนของนี่เลยนะคะ ปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของวิทยุนะคะ MP3 ช่องใส่ CD นะคะ USB ช่องเสียบหูฟังนะคะ ก็มีมาให้ครบนะคะจับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ ปรับแบบแมนนวลได้เลยนะคะ ตามสบายเราอยากชอบแบบเย็นๆขนาดไหนก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับ 4x4 ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับ 4 wheel นะคะ 2S 4S นะคะ แล้วก็ 4L นะคะ นี่เลยนะคะ มีมาให้ครบนะคะ ใครที่อยากจะขี่ปรับเปลี่ยน 4 wheel แต่ถ้าสมมุติเราขี่ถนนธรรมดาของเราก็ขี่ขับ 2 ธรรมดาได้เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะ 5 สปีดใช้งานได้ง่าย ส่วนมาดูในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้เขาจะออกแบบเบาะมาเป็น 60-40 นะคะ สามารถนะคะนี่เลยนะคะ นั่งได้ 2-3 คนนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีเทานะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ซึ่งตัดกับสีนะคะ คอนโทรลหน้าซึ่งเป็นสีดำนะคะ ด้านบนของเขานะคะ ถือว่าใหม่นะคะ ไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ ไฟด้านบนก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ ฝ้าด้านบนก็ถือว่าสะอาดนะคะ ภายในของเขาค่อนข้างจะกว้างนะคะ ในส่วนของ Isuzu D-Max นะคะ ถือว่าเยี่ยมเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้าน เรียกได้ว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถ Isuzu D-Max เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องของเรานะคะ ถือว่าเป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ Isuzu DDI นะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ บอกได้เลยว่าขี่ซิ่งพร้อมวิ่งแน่นอนเลยนะคะ ในส่วนของ สภาพนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คานก็เป็นคานเดิมๆนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะอาร์ตแต้มสียังมีมาให้ครบนะคะ แผ่นเพจก็มีมาสามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะน็อตก็น็อตเดิมๆนะคะ มีในส่วนของแผงกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ถือว่า สภาพสวยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะ ตัวเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ แนะนำเลยนะคะเป็น Isuzu D-Max คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บจะมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ Isuzu นะคะ D-Max นะคะ เป็นเครื่อง 3.0S นะคะ คันนี้มาพร้อมกับปี 2018 นะคะ เราปรุงแต่งมาให้นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะคะ ในส่วนของล้อนะคะล้อแม็กนะคะลายลูกโม่และที่สำคัญมีในส่วนของบันไดข้าง เพื่อใช้งานขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย และที่สำคัญก็มีในส่วนของกันชนหลังนะคะ สามารถลากจูงแบบแต่งออฟโรดมาพร้อมจัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของราคากันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเราเปิดมาแค่ 498,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่ควรพลาดแน่นอนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะรีบมาจับจองรถนะคะ มาออกรถกับน้องแป๊บนะคะ ได้สิทธิพิเศษก่อนใครๆอย่างแน่นอนนะคะ แค่โทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611786999 นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ 0611786999 นะคะ จองคันนี้แค่999 บาทนะคะ ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจอย่ามัวรอช้านะคะน้องแป๊บฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ว่ามีรถเข้ามารุ่นไหนบ้างนะคะสำหรับวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย